ได้ยินว่ารับสมัครคนอยู่ ลงทะเบียนตอนนี้ ลงนาม เรียบร้อย ชั้น 7จากนั้นออกซ้าย จูมาแมกมา3กับหาวุธแลบ3อันไหนคิดว่ารวยกว่ากัน ผมเคยทำแมกมาได้ชั่วโมงละ 10M อ่ะ ตอนปีใหม่ที่มันแบบ drop rate ดัดจัดอ่ะ อันนี้ของผมนะ แล้วผมเป็นคนชอบซื้อง่ายขายคล่อง จบ ฟาร์มชั้น 12 ได้กำละกี่ M ครับ ผมได้ครึ่งชั่วโมงประมาณถ้าขยันขยันจริงๆอ่ะน่าจะได้สัก 2.5M ชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้ 5M ได้อยู่นะ ในวันจันทร์ drop rate แบบนี้นะ ถ้าวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ที่ drop rate 0เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 4.5 4.6 เนี่ย แต่ถ้าแบบ วันเนี้ยอย่าง drop rate เยอะๆอย่างเงี้ยจบเลย เดี๋ยวรอเคลียร์ห้องนี้ก่อน ย้อนไปดู EP ที่ผมทำได้ก่อนหน้านี้นะ ช่วงปีใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามา repost ให้แล้วกันนะครับ เผื่อพวกคุณอยากเห็น ชั่วโมงละ 10M ครับคุณฟังไม่ผิด เรื่องกาดนี่แหละ แต่ช่วงเลเวลมันคือเลเวลไม่เกิน9ไม่เกิน190นะ ตอนนั้นน่ะ175 สดๆ เอาสัก180กว่าก็ได้ครับ โอเคก็เข้าวาร์ปทางขวาได้เลย เดินหนึ่งเดียว ชั้นนี้น่าจะ ใกล้ถึงแล้ว ต่อไปคือ ชั้นเก็บหินนะครับ เอ้ยเก็บ memorial นะ เนี่ยครับ จะได้ไม่ต้องรีบเวล ใช่ ฟาร์มไปก่อน เคลียร์มอนชั้นนี้ให้หมดนะครับ เก็บขยะด้วยนะ เห็นขยะหล่นแล้วกรี๊ดด้วยนะ เก็บด้วยนะ แล้วก็ซัดตัวตรงกลางนะครับ คุยเก็บเอา Piece of Memory of Left มานะฮะ เหมือนเดิม จากนั้นออกขวา ขึ้นไปชั้นต่อไปก็เหมือนเดิมครับ เคลียร์มอนให้หมด แล้วก็ตีบอสตรงกลางเก็บ ชิ้นส่วน Memory มานะครับ ชั้นนี้ต้องกด Inspiration แล้วก็ซัดเลย โอเค เอา เบื่อกำแพงไฟจัง ไปไม่ <laughs> เราไปไม่ได้ ก็ค่อยๆเคลียร์ครับ มันมี4ห้อง เคลียร์ให้หมด
ลงมาข้างล่าง My blessing.
ตัวตรงกลางนะ แล้วก็เก็บ memory มาครับ จากนั้นไปทางขวาเหมือนเดิมครับขึ้นไปชั้นต่อไป ขอดวง drop การ์ดบอสหน่อยครับ ปลดล็อกใบแรกแล้ว เดี๋ยวใบที่2 3 4 มันจะตามมาครับ สำคัญที่สุดคือใบแรก ขอให้เฮงๆครับ ถ้า drop แล้วจะ drop ต่อเรื่อยๆครับ แต่มีลูกแล้วเหรอครับ ได้ยินเสียงเด็กร้อง อ๋อ เปิดทีวีอยู่ครับ รายการ PPTV เนี่ยครับ โห เอาซะหลอนเลย <laughs> เปิดทีวีไว้อยู่ เดี๋ยวปิดก็ได้ เอาแป๊บนึง ดูบอลไว้เมื่อกี้ไง เดี๋ยว
รีโมทอยู่ไหนวะ
ถ้าปิดทีวีแล้วยังได้ยินเสียงเด็กนี่ไม่ใช่แล้วนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถ้าทำไมเรามองไม่เห็นสตอมกัตอะ เดี๋ยวได้เรื่องไปเล่าในเดอะโกส โอเค อ่ะ มันเกิดตรงกลางนะครับ ก็ฆ่ามันเหมือนเดิม พลาดอะไรวะเนี่ย โอเค ก็เก็บ memory มานะครับ มันจะได้3อัน โอเค แล้วชั้นต่อไปก็คือเก็บ gem ผม drop แดคูล่ามาปัก เอ้ย ก็ยังดีนะ ก็ยังได้ตังค์ไง อะไรก็ได้ ได้ตังค์ ถ้าตอนนี้ผมจะเล่นรูนพ่น ผมจะซื้อแล้วเนี่ย การ์ดแดคูล่าเนี่ย แต่ไม่ได้เล่นนะ ผ่าน อ่ะ ชั้นนี้นะครับ คุณก็ ตีมอนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาเก็บเพชรเหมือนเดิมนะครับ ตีมอนไป วนไป อ้าวอีกตัวหนึ่งไปไหนฮะ หมดแล้วใช่ไหมโอเคหมด ต่อไปห้องฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเราเสร็จหมดละ โซนล่างโซนบน หมดนะครับนี่คือโซนฝั่งขวาบนนะครับหมดละเหลือขวาล่าง เคลียร์มอนห้องขวาล่าง อ่ะน่าจะหมดละนะครับมันก็จะมี ไอ้ตัว Thanatos อ้วนดำไอ้กบดำอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ฝั่งไหนวะ ไม่มีเก็บ orb ก่อนเก็บ orb ก่อนก็ได้นะครับ orb มันจะอยู่ตรงขอบกำแพงนะครับให้คุณเก็บมาให้ครบ4สีนะ เอา orb อยู่ไหนวะ อยู่นี่ฝั่งนี้ไม่มี ก็ต้องวิ่งดูครับแต่ละห้องมันจะมีสีไหนอยู่มัน random นะ ห้องนี้ได้2สีนะครับก็เก็บให้หมด ยังได้ยินอยู่ไม่ใช่แล้วคนเดียว <laughs> ผมอยู่คนเดียวใจเย็น อันนี้สีที่3ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้4โอเคอ่ะเราได้ครบละนะครับกลับไปตีกบดำตรงกลางนะครับ Thanatos อ้วนดำอยู่ไหนวะ เฮ้ย Thanatos อ้วนดำไปไหน พี่อ้วนดำ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นโอ้ยหอย <laughs> เก็บเสร็จแล้วมาตีอ้วนดำนะครับคือคุณสามารถตีอ้วนดำก่อนไปเก็บก็ได้หรือตีอ้วนดำแล้วก็เก็บก่อนแล้วมาตีอ้วนดำทีหลังก็ได้ ใช่ แล้วก็คุยตรงกลางนะ จะได้มารวมนะครับก่อนที่คุณจะขึ้นชั้นนี้เช็คกันทีนึงนะคุณจะได้ memory ครบ4อันนะครับแล้วก็หินครบ4สีนะฮะ โอเคพอได้ memory ครบ4อันหินครบ4สีให้เข้า warp ได้เลยนะครับ พอจากนั้นขึ้น warp มาจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปห้องบอสนะครับเป็นห้องรองท้ายแล้วกัน ก็คือชั้นนี้เราจะต้อง ไม่ยากนะครับชั้นนี้ก็ง่ายนะครับคุยอย่างเดียว นะครับ คุยตามเข็มนาฬิกานะวิ่งจากซ้ายขึ้นไปทางขวานะครับ ซ้ายล่างไปซ้ายบนตัวกลางนี่ห้ามคุยนะ ถ้าคุยแล้วแป๊กเลยนะ คุยตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็มา ตัวนี้นะฮะจากนั้นมอนมันจะเกิดตรงกลางรัวๆเลยคุณก็ฆ่ามันให้หมด แค่นั้นเอง พอฆ่ามันเสร็จแล้วให้กลับไปคุยตัวบนครับนี่เลยจะได้ black gem gem black มานะครับจากนั้นก็มายืนตรงกลางวงครับ คุย คุยคุยเก็บขยะ คุยคุยคุยถูก warp ส่งมาเรียบร้อยพอถูก warp ส่งมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะ มาถึงห้องบอสนะครับกดคุยตรงกลางครับบอสเกิดครับวิ่งออกมาครับเตรียมไปตีเสาครับ ตี3เสานะครับเสาอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ไม่จำเป็นต้องเรียงตามที่เขาประกาศครับ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมก็ตีตามที่ผมอยากจะตีอะ ดอลเลอร์แองเกอร์แล้วก็ เมโรนะฮะแต่อันนี้เขาบอกว่าให้ตีแองเกอร์โอเดียมดอลเลอร์นะ ผมจะตีเนี่ยเมโรนะผมจะตีไม่เหมือนคนอื่นนะ อ๋อผมเข้าใจแล้วบอสมันได้รับไอ้นี่มา ได้รับพลังมา ต้องตีนี้โอเค ดอลเลอร์ แองเกอร์ไหม ตีแองเกอร์ ต้องตีตามที่ประกาศนะทุกคนอย่าไปตีนอกประกาศผมเข้าใจละ บอสมันได้รับพลังมา อันนี้น่าจะบอสเกิดแล้วนะครับเตรียมลุยบอส SPD ไม่พอเกิดจากอะไร ทุกทีไป อ่ะ พร้อมลุย ไอ้ตัวดำเนี่ย ทำ damage เยอะ เดี๋ยวเรามาดู sense ก่อนนะครับส่องบอสหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ 80% หรือยัง230 ล้าน ใส่ต่อ ใจเย็นพวก นายเหลือเท่าไหร่69 ล้านละเดี๋ยวรอมันเป็นสีดำนะแป๊บนึง ตอนนี้รอมันเปลี่ยนสีนะครับ69 ล้าน ก็ต่ำกว่า 20% นะครับ ก็ตีว่าประมาณ80 ล้านลงมานะครับ รอประมาณแป๊บนึง ให้มันกลายเป็นตัวสีดำซึ่งถ้ามันเป็นตัวสีดำการ์ดมันจะ drop นะครับ อ่ะนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะมันต้องเป็นตัวสีดำเพราะว่าอุ๊ย นะครับเพราะตัวสีดำเนี่ยจะ drop Broken Memory Thanatos Card นะครับ แต่ถ้ามันเป็นตัวสีแดงเนี่ยนะฮะ ตัวสีแดงเนี่ยนะครับมันจะไม่ drop การ์ดนะครับนี่คือตัวสีแดงเมื่อกี้นะครับมันจะไม่ drop การ์ดเห็นไหม นะครับอันนี้คือฝากไว้นะฮะ เป็นกิมมิคเล็กๆครับเราก็เลยต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัวสีดำนะครับ โอเค ไปพร้อมไหม น่าจะพร้อมนะ พร้อมลุย โอ้ยแหละ เป็นตัวสีดำแล้วก็ซัดเลยครับใส่เดี่ยวเลยครับ พี่จะเปลี่ยนธาตุบ่อยไม่ได้นะ พี่จะเปลี่ยนธาตุบ่อยไม่ได้นะ โอเคเรียบร้อยครับ ตายละนี่ก็จบ นะฮะ ก็คุยกับ NPC นะครับ เรียบร้อยนี่ก็จบดัน Thanatos ก็คุยกับ NPC อีกทีหนึ่งเป็นการปิดดันนะครับต้องคุย NPC ปิดดันนะฮะ โอเคเนี่ยก็คร่าวๆนะถ้าคุณอยากได้ เจ้าตัว ผมต้องพูดก่อนนะครับเรามาทำไมนะตอนนี้นะฮะ ก็ถามอยู่ว่าตัวเองจะมาทำไมนะตอนนี้นะครับสิ่งที่ดันนี้มัน drop จาก Thanatos นะฮะก็คือ เรื่องของ Fragment of Sin กับ Fragment of Fate นะครับ Fragment of Sin กับ Fragment of Fate เอาไปทำอะไรนะครับ Fragment of Sin กับ Fragment of Fate เนี่ยมันจะไปทำสิ่งที่เรียกว่า Pet Evo ครับตัวใหม่นะ ไว้ไหน นะครับตัวนี้นะครับ Mutate White Knight นะฮะเลี้ยงมันให้เรียบร้อยจนสนิทสนมเราจะ Evo มาได้เป็นม้าดำนะครับ Abyssal Knight นะครับซึ่ง Abyssal Knight เนี่ยมันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Fragment of Sin ครับ200 อันเมื่อกี้ผมลงบอสไป2รอบไม่ drop ราคามันจะสักเท่าไหร่คุณคิดว่านะครับซึ่งไอ้ Fragment of Sin เนี่ยก็อย่างที่บอกครับมัน drop มาแค่นะฮะมัน drop จากนะครับ จาก Broken Memory กับ ไอ้ Memory ตัวเมื่อกี้2อัน นะครับกับอีกอันนึงคือมันมาอยู่ในกล่องของ อะไรเนี่ย Antique of Thanatos Memorial นะครับ 2% ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือดัน drop จากอะไรนะครับแต่ณตอนนี้เราเข้าใจว่าไอ้ Fragment of Sin เนี่ย drop จากบอสเท่านั้นแล้ว drop แค่ 20% นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแดงหรือตัวดำมัน drop อยู่นะครับแต่ว่า มันก็อย่างที่เห็นแล้วครับ มันไม่หล่นเลย ผมลงมา 2 ตัว เสียงที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ม้าดำมันบวกอะไรนะครับ คุณจะเห็นไหมฮะ มันมี stat ของคลาส 4 เข้ามาก็คือ PATK บวก 2 ในกรณีที่สนิทสนม แล้วก็เพิ่ม damage ของบอส 5% White Knight นะครับ เป็นของสายเวทนะครับ ม้าดำเป็นของสายกายนะครับ White Knight เนี่ยใช้ Of Goodwill 200 อันนะครับ แล้วก็ Shiny Seaweed 100 อัน บวก MATK 5% กับ SMATK 2 นะครับ แล้วก็ damage เวทบอส 5% นี่คือ White Knight นะครับ ก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับในคลาส 4 ซึ่งผมเห็นเพื่อนที่อยู่ในไป 2 ช่อง KRO เขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับไอสัตว์เลี้ยง 2 ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ว่าม้าดำหรือม้าขาวนะครับ ดังนั้นก็เราก็จะพยายามไปหาสัตว์เลี้ยงที่มันบวก stat ของคลาส 4 นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะหอมปากหอมคอเสียงที่ไม่คุ้นเคยอยู่ไหนอยู่กรุงเทพครับ เสียงไม่คุ้นเคยไม่มีไมค์เดี๋ยวค่อยไปหาไมค์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีไมค์ <laughs> เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเลยนะครับ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ยังไงก็มาย้อนชมอีกทีหนึ่งแล้วกัน วิธีลงดัน Thanatos นะครับ เดี๋ยวจะตัดไว้ให้คร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ